โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับมาอยู่กับผมนะครับนัก YouTube โนหนึ่งหรือว่านัก YouTube ตลอดกาลนั่นเองผู้ชม เกมสุดท้ายของวันแล้วครับสำหรับเกม Mahjong Ways ภาค2ในลูกป้าจัดไปครับงบ 99 นะผู้ชม
可以看到你的牌了哦。
ก็ช่วงนี้เป็นแบบว่า เวทุนน้อยหน่อยละกันนะครับเติมไปรอบที่3นะเท่ากับทุนร้อยนั่นแหละนะครับเดี๋ยวลองดูครับว่าจะไปจบวันที่เท่าไหร่นะครับ
爸，我桃花都谢了。
เหมือนเดิมนะครับรับชมเพื่อความสนุกนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงครับไม่แนะนำให้ทำตามละกันในลูกป้ามาผม ลุยกันไปยาวๆ
八筒。
วาย2ช่องติดเต็มข้อมาดอกนี้วาย3แถวอย่างนี้อย่างชอบเอาเปิดมาจะขึ้น big win หรือเปล่าเปิดมาจะขึ้น big win หรือเปล่าพี่ชายโอ้โห มาดีเกินนะครับรอบแรกนะครับจัดไป
东园一点红，
เปิดมาขึ้น big win รอบแรกนี่ดีอยู่นะ ใจร่มอยู่นะผู้ชมนะครับ
八筒。
เหมือนเดิมนะครับรับชมเพื่อความสนุกนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำไม่ทำตามนะ ย้ำหลายรอบเหลือเกินนะครับแม่ คือบางคนแบบว่า
东园一点红，
ไม่มีความรู้นะครับแต่อยากเล่นผมว่าอย่าเล่นดีกว่านะครับ เอาจริงนะครับคือแบบบางคนเห็นผมเล่นนะครับอยากเล่นตามนะ คือแบบว่าทักมาแบบว่าอยากให้ปั่นให้หน่อยแบบว่าเล่นไม่เป็นอย่างเงี้ยผมว่าอย่าเลยนะครับเก็บตังค์ไปทำอย่างอื่นดีกว่าเนาะ
东园一点红。
มาหน่อยมาหน่อยมาจองทุน99อย่าให้ข้าผิดหวังลูกชาย
二条，
ไหล2ไผ่ได้ครับ มาต่อครับอักษรจีนวายช่อง2 2ไผ่มังกรขาวลั่นได้5ไผ่ไปต่อวายช่อง2ดอกนี้โอ้โห ช่องแรก2เหรียญเต็มคาราเบลเลยวะ นะ เสียดายมากนะครับไม่เป็นไรไปกันต่อนะครับไปกันต่อ2เหรียญ2ไผ่ครับ2เหรียญ Y ช่อง3
东园一点红，二条，
โอเคครับไหล2ไผ่ได้2เหรียญ Y ช่อง3ครับ
二条，
2ไผ่มาต่อ Y ช่อง3เฮ้ยมีแต่ Y ช่อง3มาพี่ชายขอ Y ช่อง2หน่อย ให้พี่ได้เกิดลูกป้าให้พี่ได้เกิดบ้าง
五条，
5ไผ่ Y ช่อง3ครับ
二条，
โอเคครับอักษรจีน Y ช่อง2จัดไปครับมังกรเขียวลั่นมา
二条，
2ไผ่ Y ช่อง4 เฮ้ย แรกๆมาเปิดมาสวยนะครับหลังๆมาเริ่มเข้าสู่โหมดปกติว่ะนะครับจ่ายบ้างเกลือบ้างนะครับสลับกันไป วายช่อง2ลั่นได้วายช่อง4มาอีกรอบนึง โอ้พี่ชาย3เหรียญไปได้ครับ2ไผ่มาต่อ โอ้โหยาวเหยียด
东园一点红。
วาย2แถวติดครับโอ้โหเหลือ53โอ้โหผู้ชมคือผมไม่อยากเติมมารอบที่4นะผู้ชมเพราะว่าช่วงนี้ทุนน้อยนี่มาแรงจริงนะครับหมายถึงดูดเยอะมากผู้ชม ทีนี้ผมเดี๋ยวนี้ผมมีทุน1,000นะผมว่าผมซอยเติมไปแบบ5เติมอย่างนี้ดีกว่านะครับ เนาะดีกว่าทุน1,000แล้วมาเล่นเติมเดียวแล้วแบบใส่ bet 100หรือว่า bet 20 30เงี้ย ไม่มาเงี้ยผมว่าซอยเป็น bet เล็กๆนะครับแล้วค่อยๆเล่นค่อยๆเติมอย่างเงี้ยน่าจะโอเคกว่านะครับมาอักษรจีนลั่นได้เอ้าโอ้ยสวยฟรีเกมรอบแรกนะครับมาไอ้ลูกป้า มาเลยพี่ชาย สวยงามเลยลูกพี่ จัดไปครับ5เหรียญวายช่อง3 2เหรียญมาเต็มข้อครับ5ไผ่ไปครับวายช่อง3 5ไผ่ไปต่อวายช่อง3ครับ2เหรียญมาเต็มข้อ มาต่อเป้า2ไผ่ไปต่อวายช่อง3ครับ มาต่อมังกรขาวครับผม3เหรียญวายช่อง3ผมว่าจบเจ้านะ ฟรีรอบนี้นะครับไม่เป็นไรเพราะว่าฟรีรอบแรกนี่ถือว่า sample นี่ครับถ้าแตกดีก็โชคดีไปนะครับแต่ส่วนใหญ่มันเข้าฟรีเกลือไง โอเคไม่เป็นไรครับยังไปต่อได้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตกินน้ำแป๊บหนึ่งนะผู้ชมนะคอแห้งแห้งช่วงนี้
二条。
อุ้ย2เหรียญวายช่อง2มาต่อ5เหรียญวายช่อง3อักษรจีนลั่นได้3เหรียญมาต่อเป้าโอ้โห ขออภัยด้วยผู้ชมเมื่อกี้กินน้ำนะแบบว่าคอแห้งผู้ชมเหมือนจะเป็นแบบ กลับมาเป็นทอนซิลอักเสบไงไม่รู้นะครับเสียงก็เป็นแบบแตกๆเป็นเปลี่ยนนะแต่ขออย่าเป็นโควิดเถอะขอร้อง ผมเคยเป็นโควิดมาแล้วรอบนึงนะครับปีที่แล้วนะครับโอ้โหจะครบรอบปีพอดีเหรอไม่เอานะ โอเคมาวาย2แถวติดครับรู้เรื่องกระเบื้องแล้ว2เหรียญจัดไป ไอ้ลูกปลาครับโอ้โห เล่นมาตั้งนานครับยังอยู่ที่ทุนอยู่เลย ยังตาม2เติมแรกคืนไม่ได้นะครับ วายช่อง2มาอย่างนั้นแหละอักษรจีนวาย2แถวติดครับเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับจัดไป25จัดไปแล้วก็ขึ้น big win มาอีกรอบว่ะ สวยวายลูกป๊า เดี๋ยวลองดูครับทุน99ไปจบที่เท่าไหร่นะแต่บอกเลยว่าผมเอาไม่เยอะนะครับ วายช่อง2มาอย่างนั้นแหละอักษรจีน2เหรียญ5เหรียญโอ้5เหรียญไม่เข้าว่ะ โอเคครับวายช่อง2ช่อง4ครับ5ไผ่2ไผ่ลั่นได้ มาต่อไหมจะมาต่อไหม5ไผ่วายช่อง4ผู้ชมโอ้โห นิดเดียวว่ะอักษรจีนวายช่อง2ช่อง4ครับจัดไปมังกรเขียว2เหรียญ ไปต่อครับผงจุ้ง ไปต่อครับ2เหรียญ อ้าวดิโอ้ย big win มาดีจัดนะครับแต่ก็ คือ big win bet บาทผู้ชมมันประมาณขึ้นได้20ก็ขึ้น big win แล้วนะครับเดี๋ยวลองดูเชิงอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับถ้ามาดีผมว่าเดี๋ยวจะปรับไป bet 2แล้วกันนะครับ เนาะ เวลาแบบปรับ bet บาท2บาท3บาทนี่มาดีดีเนี่ยผมบอกเลยพอปรับเป็น bet 5 bet 10เท่านั้นแหละโอ้โหดูดเต็มข้อนะครับนึกว่าเครื่องดูดตาพญานาคผู้ชม สูบเหลือเกินสูบหนักมากนะ แบบบวบบวบผู้ชม กินบวบนะครับ วายช่อง3 2ไผ่ไปได้สวย5ไผ่ไวช่อง3ครับวายช่อง2ช่อง4จัดไปลูกป้า5เหรียญเต็มข้อรอเต็มแข้งไหมโอ้โหดอกนี้ขาดแค่อักษรจีนนะผู้ชม วาย2แถวติดมาเต็มข้อครับสวย โอเคครับตรงนี้เชียร์ฮาววาย2แถวติดครับ2เหรียญ3เหรียญ โหพี่ชายจะไม่มาเลยเหรอ นี่ล่อไปเล่นไปเล่นมาผู้ชมล่อไปแบบ200เกือบ250หมุนแล้วนะ ตอนนี้ขอฟรีเกมอะสวยๆเลย ทำไมแบบ พอจะดูดก็ดูดเลยวะพี่ชายนี่ขนาด bet บาทนะถ้าตามจริงดีแล้วนะตอนแรกผมว่าจะปรับเป็น bet 2นะผู้ชมถ้าปรับเป็น bet 2ป่านนี้ผมว่าอาจจะหมดแล้วนะครับหรือไม่ก็เหลือประมาณ 40-50 อะนะครับ 2ไผ่ลั่นได้5ไผ่ไปต่อครับ โอ้พี่ชายอย่าเลย2เหรียญวายช่อง2มังกรแดงครับ3เหรียญไปต่อ2เหรียญลั่นได้ครับ2ไผ่ไปต่อวายช่อง4ผู้ชม วาย2แถวติดเต็มข้อครับดอกนี้อักษรจีนช่องแรก มาอย่างนั้นหน่อยวายช่อง2จัดไปครับโอ้โห จะขึ้น200มาสักทีนะครับขอเติมแรกคืนก่อนนะฮะลูกป้า ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมด้วยแล้วกันนะครับถ้าชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะครับโอ้โห เกมสุดท้ายบอกเลยว่าตึงจัดนะครับมาจองปกติคือแบบ ผมเอาจริงนะสารภาพเลย ผมไปเสียทุนหมื่นมานะ ผมไปเสียทุนหมื่นมานะครับแล้วก็ feel แบบ ทรงอย่าง bad sad อย่างบ่อยคุณผู้ชม ไม่กล้าเล่นเยอะแล้วคราวนี้ผมก็เลยแบบมาเล่นทุนน้อยนะครับทุน99ทำคอนเทนต์ให้ผู้ชมได้รับชมกันดีกว่า แบบว่าทุนหมื่นแบบ หมดอะไรตายอยากผู้ชมนะแบบใส่แบบ250ผู้ชมแบบปั๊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 บหมด ผมก็เลยแบบเฮียโคตรเซ็งนะผมก็เลยมาใส่ทุน99เล่นทำคอนเทนต์ดีกว่านะครับ แล้วช่วงนี้ผมยังแบบว่ายังไม่กล้ากลับไปเล่นแปะนอนด้วยเหมือนเสียความมั่นใจในเกมที่ตัวเองชอบไปนะผู้ชม เนาะโคตรเซ็ง5เหรียญวายช่อง3ครับจัดไป2ไผ่วายช่อง2ช่อง4เต็มข้อมาครับ5ไผ่วายช่อง3มังกรเขียวลั่นได้วายช่อง2ครับ2ไผ่มาเต็มข้อยังไงยังไงดอกนี้3เหรียญไปต่อครับ2เหรียญวายช่อง3จัดไม้ลูกป้าไหล5เหรียญได้2เหรียญได้ต่ออีกต่างหาก ก็มาเลยครับ2ไผ่วายช่อง2ไหล2ไผ่ไปต่อ3เหรียญโอ้โห3เหรียญไม่เข้า เอาดิเปิดมาโคตรเอานะครับดราม่าดอกหนึ่ง big win โหดเลยนะผู้ชมวายช่อง3มาต่อ มังกรขาววายช่อง2สภาพมาก ไปต่อครับ2เหรียญ2ไผ่5เหรียญ3เหรียญจัดไปครับเอา2เหรียญวาย2เหรียญติดเต็มข้อมาครับดอกนี้มังกรแดงโอ้โหมังกรแดงเป็นอักษรจีนเข้าเฉยเลย นึกว่าจะไปต่อได้ สภาพมากนะครับ407ไม่เป็นไรนะครับบวกมา100ถือว่าแจ่มแมวแล้วนะครับผู้ชม5ไผ่วายช่อง3ครับ ไปต่อ2ไผ่วายช่อง2 5เหรียญ2เหรียญจัดไปครับผมเอาดิมังกรแดงวายช่อง4ผู้ชมไม่นิดเดียว เอาวะ เอาวะ เดี๋ยวลองดูครับตามจริงผมตั้งเป้าไว้นะทุน99บวก600ผมพอแล้วนะครับเพราะว่า3เติมก็300นะครับแต่มาประมาณ2เท่าจากทุนนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับผู้ชม ไปครับ2ไผ่5ไผ่ไปต่อ2เหรียญอักษรจีนเอ้าลั่นได้ว่ะเอาลั่นได้ว่ะอ้าวไม่แน่นะผู้ชมนะครับไม่แน่นะครับเดี๋ยวลองดู ไปต่อได้นี่สบายบือสบือโบนะครับบอกเลย
两倍，两倍，两倍，
อักษรจีน Y ช่อง2ครับไหล2ไผ่ไปได้ Y ช่อง4 Y ช่อง2เต็มข้อมาครับดอกนี้2ไผ่ อ้าวดิ
两倍，
ไผ่ปัง Y ช่อง2ครับ ขอขึ้น500ก่อนมาปลดล็อก500ก่อนสวยๆ2ไผ่3เหรียญครับ
两倍，
5ไผ่ไป2เหรียญจัดไปครับมาต่อครับ3เหรียญ
两倍
วายช่อง2ช่อง4โอ้โหลูกป้าทำไมคอมโบมันเหนื่อยอย่างนี้วะเนี่ย อักษรจีนวายช่อง3มังกรแดงลั่นได้วายช่อง4ผู้ชมคอมโบสมกึกสมกักมากนะครับขอปลดล็อก500ก่อนพี่ชาย อุตส่าห์แบบว่าใส่แค่ bet 1 bet 2นะวันนี้แบบเล่นแบบ basically ผู้ชมนะครับแบบ ไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไปนะเอาแบบเดินทางสายกลางเลยนะครับโคตร safe ผู้ชมนะครับทุน400 bet 2อ่ะ บอกเลยว่า safe มากนะครับ วายช่อง3มาครับ อันนี้คือเล่นให้ดูนะบางคนที่แบบถามว่าถ้าสมมุติว่ามันบวกมาแล้ว big win บ่อยๆเนี่ยเราไม่เพิ่ม bet เราไปต่อได้ไหม คำถาม นี้นะครับคำตอบอยู่ในนี้เรียบร้อยครับคือไปต่อได้ผู้ชมแล้วก็ play safe ด้วย แต่ว่า bet น้อยบวกน้อยนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับ bet มากบวกมากเป็นเรื่องปกติ นะครับแต่ bet มากก็ลดมากเช่นเดียวกันนะถ้ามันไม่แตกมานะผู้ชมนะ ก็ รับชม เอาละกันนะครับตัวผู้ชมเป็นคนตัดสินใจเองนะ อันนี้ขอมาก็จัดให้แหละผมเอาจริงผมก็สารภาพมาตั้งแต่ต้นคลิปแล้วแหละว่า ไปเสียมาทุนหมื่นนะครับ bet 250ทุเรศมากนะครับ เอางี้คือเล่นไม่ถึง2นาทีอ่ะเดี๋ยวนี้ PG ผมว่ามันเกลือเกินไปแล้วนะครับ วายช่อง3มาอย่างนั้นแหละ3เหรียญวายช่อง3ครับจัดไป2เหรียญมาต่อเบ้า5เหรียญจัดไปวายช่อง2โอ้โหลูกป้า อย่างนั้นไผ่ปังไปครับ2ไผ่วายช่อง3 3เหรียญวายช่อง3เอาดิเอาดิ อักษรจีนลั่นได้มาต่อ2ไผ่ โอ้โห นิดเดียวผู้ชมมันปลดล็อก500ไม่ได้ว่ะ จริงๆครับปลดล็อก500ไม่ได้นะผู้ชม วาย3แถวติดเต็มข้อมาครับโอ้โหขนาดวาย3แถวติดยังไหลจ่ายมังกรขาวไม่ได้อ่ะ เอาเรื่องแล้วผมว่าเป็นเรื่องแล้วนะครับถ้ามันข้าม500ไม่ได้นี่ผมว่าอย่าฝืนนะทุนน้อยอ่ะเอาจริงถ้าคุณไม่กล้าเพิ่มเบ็ดผมว่าอย่าฝืนนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันครับอ่ะ ลองดูว่าจะมี big win นอกหรือว่าฟรีเกมเข้ามาหรือเปล่านะครับถ้าสมมุติว่ามีอย่างใดอย่างหนึ่งมันเข้านะครับแล้วมันข้าม500ไม่ได้เนี่ยผมว่าพอดีกว่านะครับเนาะตามนั้นแล้วกันเดี๋ยวผมลองดูนะครับว่าจะไปต่อได้ถึงที่เท่าไหร่นะผู้ชม
东园一点红。
วายช่อง3มังกรแดงลั่นได้สวย อุ้ย มาครับฟรีเกมดอกนี้จะเป็นตัวตัดสินใจผมพูดเลยนะครับถ้าฟรีเกม9ข้าม500ไม่ได้ผมว่าพอพักเลิกนะผู้ชม ลั่นได้ครับ3เหรียญวายช่อง3 5ไผ่วายช่อง3ครับไปได้ไหมไอ้ลูกป้าพี่ชายปงปงมาหมดครับตอนนี้ ไม่มาว่ะ วายช่อง3มาครับ2ไผ่ลั่นได้สวยครับ2เหรียญ2ไผ่นะ2เหรียญวายช่อง3ครับจัดไป5เหรียญมาวายช่อง2กันอีกรอบหนึ่ง2ไผ่วายช่อง3ครับ ไม่ไปว่ะผู้ชมนะครับฟรีเกมยังไม่สามารถก้าวข้าม500ได้เฮีย ของจริงไม่ติ่งหนังผู้ชมนะครับ ผมว่านะ พอแค่นี้ดีกว่าไหม ไหนๆผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับ ว่าแบบ <coughs> มันข้ามไปถึง500ไม่ได้ผู้ชมเดี๋ยวลองดูเอาต่ำกว่า400ผมพอนะครับจบเจ้านะครับประมาณนี้3เติมผมบวกมา101ครับวันนี้โอ้โหมาจองเอาเรื่องอยู่นะเหนื่อยจัดอยู่นะครับ
五条。
เดี๋ยวลองดูครับลองดู2เหรียญ2ไผ่ครับ ลั่น5เหรียญไม่ได้วายช่อง4ผู้ชมมาต่อ5ไผ่วายช่อง2อ้าวดอกนี้2เหรียญมังกรเขียววาย2แถวติดครับเต็มข้อรอเต็มแค่เอ้าข้าม500มาเฉยเลยโอเค พอ จบเจ้าไม่แล้วหรือครับดอกสุดท้ายโบนอกไหลโคตรดีนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นะทุน300ผมบวกมา200เองวันนี้นะครับจบเจ้าไม่แล้วหรือครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับผู้ชม บ๊ายบาย